Snow White เวอร์ชันดิสนีย์ล่มไม่เป็นท่า คนดูแห่ชื่นชม Snow White เวอร์ชันไทยแทน ตั้งแต่ดิสนีย์ประกาศสร้างภาพยนตร์ Snow White เวอร์ชันใหม่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหนึ่งในประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดคือการคัดเลือกนักแสดงนำซึ่งเป็นลูกครึ่งลาตินทำให้แฟนๆจำนวนมากตั้งคำถามว่าเธอเหมาะสมกับบทบาทเจ้าหญิงที่ต้นฉบับบรรยายไว้ว่าผิวขาวดั่งหิมะหรือไม่ กระแสนี้ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกเมื่อเธอให้สัมภาษณ์เชิงลบเกี่ยวกับต้นฉบับของ Snow White โดยกล่าวว่าภาพยนตร์เวอร์ชันนี้จะไม่เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่รอเจ้าชายมาช่วยและเธอเองก็ไม่ค่อยชื่นชอบเวอร์ชันดั้งเดิมของดิสนีย์เท่าไหร่นักคำพูดดังกล่าวทำให้แฟนๆมองว่าเธอไม่ให้เกียรติ Snow White ฉบับดั้งเดิมและดูจะมีทัศนคติแข็งกร้าวใส่แฟนๆนอกจากนี้การคัดเลือกนักแสดงที่ไม่ตรงกับคาแรคเตอร์ของราชินีในต้นฉบับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้กระแสดราม่ารุนแรงขึ้นหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงเลือกเปลี่ยนแปลงคาแรคเตอร์ของตัวละครสำคัญไปมากขนาดนี้จนเกิดข้อถกเถียงในโซเชียลมีเดียว่า Snow White เวอร์ชันใหม่นี้กำลังห่างไกลจากเสน่ห์ของต้นฉบับไปเรื่อยๆท่ามกลางดราม่าร้อนแรงที่โหมกระหน่ำกลับมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนๆโดยเฉพาะชาวต่างชาติประทับใจอย่างคาดไม่ถึงนั่นคือโบเมลดานักแสดงสาวชาวไทยที่ได้รับเลือกให้พากย์เสียง Snow White ในเวอร์ชั่นภาษาไทยเสียงพากย์ของเธอได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามจากแฟนๆทั่วโลกโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชมจากสเปนและลาตินอเมริกาหลายคนถึงกับกล่าวว่าโบเมลดาคือ Snow White ที่แท้จริงและเสียงของเธอสามารถถ่ายทอดความเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์แบบคลาสสิกได้มากกว่านักแสดงนำตัวจริงเสียอีก ตัวอย่างความคิดเห็นจากแฟนๆต่างชาติ ความคิดเห็นแรก ฉันรัก Snow White เวอร์ชันเอเชียมากกว่า ความคิดเห็นต่อมา เธอสวยมากและเป็นนักแสดงที่มีความสามารถสุดๆ ความคิดเห็นต่อมา ตอนนี้เธอคือคนที่เหมาะสมกับบทนี้ที่สุดมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะดิสนีย์ ความคิดเห็นต่อมา เธอดูเหมือนต้นฉบับมาก แม้จะเป็นคนเอเชีย ความคิดเห็นต่อมา ถ้าเธอได้เป็น Snow White จริงๆคงจะ perfect เลย ความคิดเห็นต่อมา costume ของเธอดีกว่าในหนังจริงๆซะอีก ความคิดเห็นต่อมา เธอเหมือน Snow White ในการ์ตูนต้นฉบับเลย ความคิดเห็นต่อมา แม้ว่าเธอจะเป็นชาวเอเชียแต่เธอก็ดูเป็น Snow White มากกว่าคนที่ดิสนีย์เลือกอีก ความคิดเห็นต่อมา ฉันชอบเวอร์ชั่นไทยมาก ดูเหมือนเวอร์ชั่นต้นฉบับมากเลย ความคิดเห็นต่อมา เวอร์ชั่นประเทศไทยตรงกับจินตนาการในวัยเด็กของฉันเลย ความคิดเห็นต่อมา ทุกเวอร์ชั่นดูคล้ายต้นฉบับยกเว้นเวอร์ชั่นจากสหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นต่อมา เวอร์ชั่นไทยเป็นตัวแทนของ Snow White ที่ใกล้เคียงต้นฉบับที่สุด ความคิดเห็นต่อมา ลูกสาวของฉันเห็นภาพ snow white จากประเทศไทยแล้วบอกว่าเธอเหมือนมาก ฉันไม่ได้บอกให้ลูกพูดนะ ความคิดเห็นต่อมา พวกเธอคือคนที่ร้องเพลงประกอบ snow white ใช่ไหม ทุกคนดูดีกว่าราเชลเซเกลอร์หมดเลย ความคิดเห็นต่อมา ฉันให้เวอร์ชั่นญี่ปุ่นไทยและไต้หวัน แต่ไทยแลนด์คือที่สุด ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยคือผู้ชนะ snow white จากประเทศไทยเหมือนจริงมาก ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยเหมือน snow white แต่ฉันว่าเสียงของเธอเฉยๆ ความคิดเห็นต่อมา อันดับหนึ่งฉันให้ไทยอันดับสองให้เกาหลีส่วน ยู เอส เอ เอาจริงดิ ความคิดเห็นต่อมา เวอร์ชั่นไทยตีโจทย์แตกแต่คนไทยยังขาวกว่าคนสหรัฐซะอีกคุณล้อฉันเล่นป่ะเนี่ย ความคิดเห็นต่อมา ฉันให้แค่ประเทศไทยเท่านั้นที่มีสิทธิ์เป็นตัวแทน snow white เวอร์ชันการ์ตูน ความคิดเห็นต่อมา ไทยแลนด์คือหมายเลขหนึ่ง ฉันไม่ใช่คนไทยแต่เด็กผู้หญิงคนนั้นคือ snow white จริงๆ ความคิดเห็นต่อมา เวอร์ชั่นประเทศไทยตรงคอนเซปต์ที่สุด เครื่องแต่งกายก็ถอดแบบมาเลย แถมคนก็สวยตะลึง ความคิดเห็นต่อมา ถึงเวลายอมรับในระดับสากลแล้วว่าเวอร์ชั่นสหรัฐแย่มาก ความคิดเห็นต่อมา เวอร์ชั่นเกาหลีดูเหมือนซินเดอเรลล่ามากกว่าแต่ประเทศไทยตรงคอนเซปต์ที่สุด โดยเฉพาะทรงผม ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยดูเหมือน snow white ต้นฉบับมากกว่าด้วยซ้ำ นักพากย์เสียงราชินีใจร้ายก็ดูสวยและเสียงมีอำนาจเหมาะสมมาก ผมมาจากฟิลิปปินส์แต่เวอร์ชั่นไทยดีที่สุด perfect มาก ถ้าพวกเขาต้องการนักแสดง snow white จริงๆ ทำไมไม่เลือกจากเอเชียล่ะ หรือว่าสีผิวมีเมลานินไม่มากพอเลยไม่ถูกเลือก ความคิดเห็นต่อมา ใบหน้าแก้มกลมเหมือนแอปเปิล นี่มันสมบูรณ์แบบเลย ความคิดเห็นต่อมา มองเผินๆเหมือนลิซ่าเลยใช่ลิซ่าหรือเปล่า มีคนตอบว่า ไม่ใช่นี่คือนักแสดงไทยชื่อโบเมลดา ความคิดเห็นต่อมา ฉันมั่นใจเลยว่านี่คือ snow white ที่สมจริงที่สุด เธอไม่ทำให้ฉันผิดหวังเลย ความคิดเห็นต่อมา snow white มีตัวตนจริงๆในโลกแห่งความเป็นจริง ส่วนหนังล่าสุดของดิสนีย์คือ Snow Black ความคิดเห็นต่อมา โหสรุปว่ามีคนหน้าเหมือน snow white จริงๆ ดิสนีย์เลือกนักแสดงแบบนั้นมาได้ยังไงเนี่ย ความคิดเห็นต่อมา เธอสวยเหมือนภาพวาดเลย เจ้าหญิงน้อย ความคิดเห็นต่อมา การแต่งหน้าและแต่งตัวสุดยอดมาก แน่ใจนะว่าดิสนีย์ไม่เคยส่งเอกสารทาบทามให้เธอ ความคิดเห็นต่อมา snow white เป็นเจ้าหญิงโปรดของฉัน เธอคือเจ้าหญิงในจินตนาการวัยเด็กของฉันเลย ความคิดเห็นต่อมา แต่งหน้ายังไงให้เหมือน snow white ขนาดนี้ แล้วเสียงของเธอดีด้วยไหมนะ ความคิดเห็นต่อมา ทุกคนไม่ได้บ่นนักแสดงนะแต่บ่นผู้กำกับที่ทำลายความทรงจำในวัยเด็กของพวกเรา ความคิดเห็นต่อมา Oh my god ฉันเพิ่งเคยเห็นคอสเพลย์แบบหน้าตาเอเชียที่เหมาะสมมากขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมา ทำไมไม่ให้เธอแสดงไปซะเลย คนนี้คือ snow white ของจริง ความคิดเห็นต่อมา นักพากย์เสียง snow white ทุกเวอร์ชั่นยังสวยกว่านักแสดง live action อีก ความคิดเห็นต่อมา โบจากไทยกับซูจีจากเกาหลีสวยทั้งคู่เลย ความคิดเห็นต่อมา ทุกคนที่ให้เสียงพากย์ก็มีข้อดีของตัวเอง แต่ฉันชอบดูเวอร์ชั่นต้นฉบับทุกอย่างที่ดิสนีย์เลือกมา ความคิดเห็นต่อมา สาวไทยคนนี้เหมาะสมมากเลย แต่อีกคนหนึ่งฉันพูดได้ไหมอะ ความคิดเห็นต่อมา snow white ควรเป็นสัญลักษณ์ของความงามทำไมดิสนีย์ไม่ให้เธอแสดง live action ไปเลย นอกจากนี้ยังมีแฟนๆ บางส่วนที่แซวการคัดเลือกนักแสดงของดิสนีย์ว่า เหมือนกระดาษลัง ซึ่งหมายถึงการแสดงที่ไร้อารมณ์และไม่สามารถถ่ายทอดความมีชีวิตชีวาของ snow white ได้ แม้เวอร์ชั่นภาพยนตร์ snow white ของดิสนีย์จะเผชิญกับกระแสดราม่าแต่โบเมลดาในบทบาทพากย์เสียงเวอร์ชั่นภาษาไทยกลับได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก โดยแฟนๆ ต่างชาติต่างมองว่าเธอถ่ายทอดจิตวิญญาณของ snow white ได้ดีที่สุดบางคนถึงกับบอกว่าเธอเหมาะสมกับบทนี้ยิ่งกว่านักแสดงตัวจริงเสียอีก แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลย